สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มารดน้ำต้นไม้ยามเย็น
ได้เวลา
โอ้ย เราลูกเสือก็ไม่เป็นแบบนี้ เสือ มินลงจากรถตู้ปุ๊บพูดว่าอะไรรู้ไหม อ้าวไหนแม่เปรี้ยวบอกจะมารับหนู โอ้ เอ้าแล้วแม่บอกมินน้อยตอนไหนเอ้าก็บอกตอนที่ป้าแอนไม่ได้มาส่งมินน้อยด้วยไงโอ้โหรู้จักพูดนะ เออ มินน้อยจำดีมากเลยนะ
ไหนบอกว่าแม่จะไปรับ
แมน เขาจำดีมากเลยเด้อใครสัญญาอะไรให้เขาไว้ แต่ว่าป้าแอนยังไม่ได้ซื้อของเล่นให้นะ
ย่อยืนยังทลังนครมาดาลย่อยืนยังทลังนครมาดาลตัวระเสียงไข่ตานสิเสินขันนา
ข้าวเที่ยง 4 โมงไม่กลัวอีกเลยใช่ไหมเนี่ย
ย่าเอ้ยสองแสบชะเง้อมองย่าแล้ว
คา โปปาริจิตนิมิตองสอง
ดีเนาะเขาออกมาเดินเล่นเขาไม่ได้เห่าได้อะไรดีเนาะ
จำปาดงคงเสื้อคงสถานก็เกิดวิมา
เขาไม่ได้เห่าเขาได้ใส่ใจ
อันนี้เขามาเยี่ยมข้างนอกเหรอ
มาเล่นมาอยากเล่นด้วยเรา
ตำนานนาเรื่องลือสัจจาแม่นมัน
เล่นด้วย
หมายเสินประควันไทย
เมื่อวานเนี้ยเขาเห็นถอยไปรดน้ำตรงนั้นค่ะไม่มี
เพชรไทยคุ้มควร องค์นาคหลวงพวงเฮา
เมื่อวาน เขานึกว่าแต่ย่าชีก็
กลางวายย่อมาลาไม้
เขาเรียกว่า เขาขี้แล้วก็เขานี่ขึ้นมาอย่างเร็วเลย
บ้านไข่จอจีสีมีวันนั่งนอ
เขามาปุ๊บเขา ก็นั่งลง
น
เขาไม่ได้เห่า
ขอบควรโบ ชา
เลยบอกว่าเหงาบอย่าชีไปรับ ไป
ว่ามา
รับย่าชีไป
เตอประควาน
รับเด็กอะไรเงี้ยไปรับนักเรียน
เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาแม่
บัดนี้ รัตนา ตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์ผู้ปาริจิตนาคราช
เอามาเปลี่ยนลูก
ผู้เป็นปราชญ์มีที่
มา แม่เปลี่ยนให้เลย
ผู้มีมุขวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชพระเจ้าขึ้นยับเกลา
จ้าลูก จ้าเอ๋ว่าไงเปลี่ยนชุดก่อนลูกไป
เนา
ไม่จะมาช่วยรดน้ำต้นไม้บอก
นางประทุงทองห้องปาศาสตร์บาดาลวิมาน ทองพระโรมหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียตัวเมืองแก้วโกปากเสใสว่ามา เดือ หวานเอ้ย โอ ทนา โ
มาเถอะ
สองเพียง ทองคืนที่ เป็นเสียงพินเทียนไทย ใส โย ของคนสาวเสือเกือคนบนดุลนำวอนโปโซคำนำสัทธามาโฮมบุญ
จ้า อ้าวจับช่วยจับช่วย จับยาวๆก็ได้ลูกค่ะ อ้าว
คนผู้นำแก้วแล้วประสิทธิ์วรชัย
จับยาวๆนี้ก็ได้ มันก็ไหลไปเอง กินอะไรลูกกินมะม่วงบอก
ใส่ใส่ลำเลืองเลืองเทิงเข้าคงคา
นี่คือต้นทุเรียนทุเรียนทุเรียน
สา ราวาโยยังนาคาแดนสวง
ทุเรียนทุเรียน มะละกอมะละกอมะละกออันนั้นคือกล้วยกล้วยกล้วย
เท พดาทั้งปวงโลกฟ้า
นี่คือต้นทุเรียนทุเรียนทุเรียน
สาธุ
นี่คือต้นมะละกอมะละกอมะละกอ อย่าเดี๋ยวไปแอนเปียกอีก โอ้ย เมื่อเช้าก็เปียกเหมือนกันลูก เปียกทั้งถุงเท้าด้วย เผลอรดน้ำใส่เท้าตัวเอง ทุเรียนทุเรียนทุเรียนมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วย อ้าวรดต้นกล้วยบ้างแล้ว เออ รดต้นกล้วยบ้างเออ โอ้ยอันนั้นมันต้นมะเขือนี่ มะเขือนี่ นี่ไงต้นมะเขือนี่ นี่ต้นแตงโมนี่ ต้นแตงโม เออเอารดกล้วยรดกล้วย อันนั้นต้นพริกไง
วหันนี่ โยติกาบันสวรรค์แฝงคนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละข้องบานโอปาริจิตฐานสรยันใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก้ามองมีแตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มา
เยอะ พริกเยอะเลย โอ้ โห แตงโมเยอะเลย เฮ้ยแตงโมนี่แตงโมเยอะมากเลยนี่ เอาตรงไหนเอาตรงไหน
เบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลม
ตรงนี้ก่อนบอก เออนั่งลงงั้นเลย นั่งลงรดน้ำต้นไม้เหมือนใครเนาะ
มานั่นแล้ว
ไม่ใช่เหมือนลุงช่างบอก
ย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตเลืองสันสมสองทุกประการ
มาช่วยรดน้ำ อีกแล้วครับท่าน
อีกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงดูรักยังย่อไว้สวยไทยล้นกระหม่อมอ้อม
คนขยัน
มาฉีดน้ำ
อืม
ฝูงทางข้าบอน
อืมเพิ่นก็อยากเล่นน้ำคือกันเด้อพี่น้อง
เดินเดินตะวันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดวงพลังไทยภาวนาว่าแดนสวง
แอนเดี๋ยวหนูไปเอามะม่วงก่อนนะ
ความเศร้าสึก
อ๋อจ้ามาเดี๋ยวป้าแอน
เศร้าเสือพระตนใสไทยหลวงหลวงมาลาเสไทยถวายไว้วางเ
มา ใส่น้ำมันแซ่บบ่ มันแซ่บอีหลีบ่
ยัด
ตีย
อืมอร่อย
ปาริเกนาคละมหาลาพังปะเกติเมนะมาตาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
มาแล้วป้าแอน มา
อืมรดต้นแตงโม
แตงโมเยอะ
อืมแตงโมเยอะ
มันก็ออกมาเป็นลูกยุย
โอ้ใหญ่ๆเลย
โอปาริเกต เห็นเพียงพระนาโค
เปรี้ยว
เตโชนา
อืม
ไทย
อันนั้นดอกอะไรดอกดาวเรืองบอก
ย่อไว้ วางเทียน
โอ้ตรงนี้มีทั้งดอกไม้มีทั้ง
มาลา
แตงโม
นี่แหละ
มีทั้งอะไรนะผักบุ้ง
สมสินสัก
อืม
การถวยฟ้า
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมรสโตรสหวาน น่ารับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่ ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องฉีดดอกเออให้มันยกแต่โคนนั่นเลย อืม อืม
ยังไม่เอาอย่างเงี้ย
นะอ่ะไปเอาอีก
เอามะม่วง
เออชอบกินมะม่วง
ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลโทระเสียงไข่ตานที่เสินขันนาคา
ชอบกินมะม่วง
โปปาริจิตนิมิตองค์ทรง จำฟ้าดงพงเสือเป็นสถานก็เกิดวิมาน
เอา ยังว่าอยู่ทำไมน้ำมันไหลค่อย
ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมัน หมายเตือนพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควงโอ้นาคหลวงพวงเฮากลางวายงอบลาไม้บ้านไทยจอจีที่มีวันพนังนอง หอมควรโบ ชา ว่ามา เดิ พระควาน บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเกตแห่งองค์โปปาริเจ นาคราช พบเป็นปราชญ์มีที่ พบมีโมฆาวเจเสียสลาดมาทนบาทมหาราชพระเจ้าเขื่อนยักษ์เกลา เนา นางประทงทองห้องปาสาทประดานมโน ทองพระโรมหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือ
ไปเอารถไฟฟ้ามา
เบิกบาย สี สุขหวานพระผมเฮียตัวเมืองแก้วโกปากเสไสวามา ลือ ควา
แล้วแอนแม่หนูทำด้วย
โอ้ยหนูทำด้วยอ่ะไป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 ใส่ตรงท่อเลย
โอ้ย
เฮ้ย จะมาช่วยจะมาช่วย โอ้ยจะมาช่วย เรานั้นอยู่กับต้นไม้ ใบไม้ใบหญ้า เรานั้นมีความสุข เมื่อเห็นต้นไม้สวยงาม นี่คือต้นอะไร นี่คือต้นอะไรถ่ายดูซิว่าเป็นต้นอะไร
หอม
<laughs> แล้วนี่คือต้นอะไร นี่คือต้นอะไรลองถ่ายซิว่ามันคือ
ต้นขี้งู ไม่ใช่
นี่
ขี้งัว
มันโมเมนต์ที่ นี่ต้นอะไร มะ
มะ
ละ
กอ
ก็ แล้วนี่คือต้นอะไร แล้วนี่คือต้นอะไรที่มันเป็นกินแล้วมันเผ็ดเผ็ดเผ็ดต้นอะไรต้นอะไรต้นอะไร ต้นอะไรที่มันเผ็ดเผ็ดต้นอะไร ต้นอะไร
ต้นพริก
เออต้นพริก แล้วนี่มันคืออะไร แล้วนี่มันคืออะไรก้อนดำดำดำแล้วอยู่ในท่อ
ไม่รู้ไม่รู้
นี่มันคือขี้วัว
พี่งัว
นี่มันคือขี้วัวไปเอาได้เยอะแล้วมามา
และ
มามามาไปไป ไป
ต้นกล้วยอ่ะ
ต้นกล้วยต้นกล้วยตรงไหนอีกตรงไหนอีก ต้นกล้วยแล้วต้นกล้วย
ที่เป็นเหนียวงามงาม
เออ โอ
งามงาม้งามงาม
ยมาช่วยมาช่วยพี่น้องเอ้ย
งาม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 
<laughs> ยำยามยำยามบ่ เออ
แล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยยังไม่ถึง10 นาทีเลยอุ้ยรถแบบนี้มันเขาจะชมชื่นที่ไหนล่ะลูกเอ้ย เออ เออเบ๊ไปเอารถก่อนเด้อ อ่ะ นี่มันคืออะไร นี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไร
ไม่สวยงาม
ดอกไม้สวยงาม นี่อย่าโดนเดี๋ยวโดนป้าแอนนี่มันคือเฟื่องฟ้า นี่มันคือเฟื่องฟ้า
คุณสาว
นี่มันคือเฟื่องฟ้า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 เฟื่องเลยจึ๊ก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 
<laughs>
เฟื่องฟ้านี่คือบานเย็นเฟื่องฟ้าชมพูบานเย็นเฟื่องฟ้าชมพูบานเป็นปะทะเฟื่องฟ้าสีขาวเฟื่องฟ้าสีขาวเฟื่องฟ้าสีขาว เดี๋ยวก็เปียกตัวเองไง เอาไปตรงท่อนั้น
ป้านี่ด้วย
เออมันจะมีอยู่สองท่อลูกตรงนี้นะ
ยังไม่เต็มก็ยังไม่เต็ม
ฮะ
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มยังไม่เต็มยังไม่
ป้าแอนไปดูหมาสิ
อ๋อล็อกกี้แล้วก็เขาเดินเล่นเขาอยากจะมาเล่นกับเราไง
เขาอยากมาเล่นน้ำกับเรา
โอเคเต็มแล้วเต็มแล้วมากระถางเลยลูกจ๋า ไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ถังป้า
ล็อกกี้ อุ้ยอุ้ยล็อกกี้ล็อกกี้อยากจะมาเล่นกับเรา ล็อกกี้อยากมาเล่นกับเรามินดู ดูดูล็อกกี้แล้วก็ล็อกกี้แล้วก็
อยู่ใช่ไหม
โอ้ยนี่ไงนี่ไงเขาออกมาไม่ได้หรอกเขาอยู่ข้างในลูก เขาวิ่งเล่นเขาวิ่งเล่นแล้วเขามีความสุขแล้ว อ่ะ นะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะขอบใจน้องมินน้อยนะมาช่วยป้าแอน มาโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะหันไปลูกหันไป1 2 3สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย